Somebody, yeah, that's my Maserati going ham. No salami, that's your chick. If I like it, then I'm straight. Bo garden in a club.
สวัสดีครับผมอาเต๋าสอนการใช้งานรถฟอร์ดนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้ารถตัวใหม่อีกแล้วนะครับก็คือรถรุ่น เอ็กซ์ แอล Street นะครับ Special Edition นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักกับเจ้า เอ็กซ์ แอล Street Special Edition คันนี้นะครับว่ามันมีจุดแตกต่างอะไรกับเจ้า เอ็กซ์ แอล Street ตัวปัจจุบันกันบ้างนะครับผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้า เอ็กซ์ แอล Street Special Edition คันนี้นะครับจะมีขายแค่ สามร้อย คันในประเทศเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ เราไปดูความพิเศษของเจ้า เอ็กซ์ แอล ตัวนี้กันนะครับไป เริ่มมาที่ด้านหน้านะครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยครับก็ยังมีสติกเกอร์นะครับคาดตั้งแต่ด้านหน้าเนี่ยยาว คาดหลังคานะครับไปจนถึงฝาท้ายกระบะเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่สังเกตอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือตัวกระจังหน้านะครับตอนนี้นะครับรุ่น เอ็กซ์ แอล Street Special Edition ตัวนี้นะครับใส่เป็นกระจังหน้า Ford เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับตัวเดียวกับเจ้า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือสวยงามครับไม่ต้องไปเปลี่ยนข้างนอกแล้วได้ของแท้มาจากโรงงานแล้วก็มีประกันมาให้เลยนะครับนอกจากจะได้ตัวกระจังหน้ามาแล้วไม่พอนะครับยังได้ในส่วนของตัวนี้ครับสเกิร์ตด้านล่างนะครับ เป็นสเกิร์ตแบบสองสีนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับตัดสีเทานะครับเพิ่มความมีมิตินะครับมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดูเป็นรถตัวเตี้ยนะครับที่ดูเท่ดุดันไปอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับเห็นด้านหน้าก็น่าจะ สวยขึ้นแล้วนะครับทีนี้เราไปดูด้านข้างกันครับ มาในส่วนของด้านข้างนะครับสังเกตว่าในส่วนของด้านข้างเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือในเรื่องของสติกเกอร์ สติกเกอร์ด้านข้างนะครับในรุ่น เอ็กซ์ แอล Street Special Edition นะครับเปลี่ยนลายใหม่นะครับเป็นลายใหม่เลยยาวไปถึงด้านหลังนะครับเปลี่ยนลายใหม่มาแล้วก็ใส่สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ใส่สเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยนะครับล้อยังเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับสีดำเงาขอบสิบหกเหมือนเดิมนะครับผม แล้วมาในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยว่าผมว้าวมากๆนะครับชอบมากเลยสำหรับตัวนี้ครับให้สปอยเลอร์ครับ เป็นสปอยเลอร์ติดฝาท้ายกระบะนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์คาดมาให้ด้วยแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับ จะให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอย่างรถตัวนี้เป็นสีดำนะครับสปอยเลอร์ก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับรถที่เป็นสีขาวสปอยเลอร์ก็จะเป็นสีขาวนะครับผมในส่วนนี้ นี่ครับสวยงามทีเดียว แล้วก็สติกเกอร์นะครับก็จะยาวมาถึงด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ในรุ่น เอ็กซ์ แอล Street Special Edition ตัวนี้นะครับ มันไม่มีกันชนหลังนะครับ เพราะแน่นอนว่ารถ ตัวเตี้ยนะครับสายซิ่งเนี้ยส่วนมากเขาไม่ใส่กันกันชนหลังอยู่แล้ว ส่วนมากก็จะไปใส่เป็นแบบแต่งเป็นแบบอ่า กันชนซิ่งกันนะครับผมในส่วนของด้านหลัง โอเค มาดูในส่วนของภายในนะครับผม ภายในนะครับก็ให้มาเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็เป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะครับ ตัวนี้ก็คือมีคุณลักษณะก็คือสามารถเวลาน้ำหกใส่เนี่ยก็สามารถเช็ดออกได้นะครับ ไม่ซึมลงไปในทันทีนะครับ ในเบาะผ้าตัวนี้ครับด้านในนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างว้าวทีเดียวนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้นะครับให้หน้าจอ แปด นิ้วนะครับ เป็น sync ใหม่นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto ได้อย่างราบรื่นเลยนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์นะครับ
Okay.
เป็นเกียร์ manual นะครับหก speed นะครับ พร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ สองจุดสอง นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ที่ไฮไลท์เลยคือเจ้าพวงมาลัยครับ ผมบอกเลยว่าพวงมาลัยตัวนี้เป็นรถตัวเตี้ย ยี่ห้อเดียวในตลาดนะครับ ที่ให้เป็นพวงมาลัย power แบบไฟฟ้านะ เพราะฉะนั้น ใช้งานง่ายแล้วก็ เบานะครับ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทุกคนใครๆก็ขับได้นะครับสำหรับเจ้า เอ็กซ์ แอล Street Special Edition คันนี้นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า เอ็กซ์ แอล Street นะครับ Special Edition คันนี้นะครับ ก็นี่คือจุดที่แตกต่างนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ บอกเลยว่าเจ้า เอ็กซ์ แอล Street Special Edition คันนี้ที่มีแค่ สามร้อย คันในประเทศเท่านั้นนะครับ มีทั้งหมด สาม สีนะครับ ก็คือสีดำนะครับ สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับผม สาม สี ในส่วนของราคานะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับ เพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาท แต่ผมบอกเลยว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยบอกว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ต ไม่ว่าจะเป็นลายสติกเกอร์ลายใหม่ แล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะครับ ที่ให้เพิ่มขึ้นมา เพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอย่าลืมติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ